ไอ้เหี้ยโอ้เนี่ย นายอย่าเศร้าดิ หน้านายหลอนมากเลย โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะ มาอยู่กับผม IceSeedGamer นะ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Alien เอ่อ Isolation เอ้ย ไม่ใช่นะมันคนละคนละภาค Alien Colonial Marines นี่ครับผมวู้ฮู้ฮู้นะฮะ ตอนนี้อยู่ใน part ที่ เก้า นะครับผม อ่า part ที่แล้วลืมหมุนนะ part นี้หมุนแล้วนะ หมุนให้แล้วนะ ขอบคุณซะด้วยนะฮะ ทุย <laughs> ไม่ใช่นะ ก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการ เอ่อหายานหาอะไรไม่รู้นะฮะ แล้วก็เบลล่าเธอก็ได้ ก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ ด้วย โดนเอเลี่ยนแหวกอกขึ้นขึ้นเอ่อขึ้นมาลืมตาดูโลกแล้วก็ตายนะครับผม ซึ่ง เบลล่าก็ได้ให้สัญญากับโอเนียลว่า ให้โอเนียลว่าใช่ให้พาทุกคนน่ะ ออกไปจากดาวนี้ให้ได้ แบบคือสัญญากับฉันหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเนียลโอเคได้ แล้วเบลล่าก็ตายอย่างสงบเสงี่ยมนะครับผม ซึ่ง โอเนียลนี่น่าจะ โห น่าจะเศร้ามากๆนะฮะ คือแบบนะ มันเศร้ามากแล้วเขาก็บอกว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้พวกเราเนี่ยกลับไปได้ ถ้าคือทำภารกิจได้สำเร็จอะ เพื่อเพื่อสัญญาของเบลล่าและก็โอเนียลนะครับผม นะครับโอ้โหเศร้ามากนะครับ ซึ่งคราวนี้แหละ เราต้องทำการ เอ่อไปที่ ไอ้ part ที่แล้วที่ผมบอกว่ามันมีไส้ศึกกับผมไม่แน่ใจไว้เพราะว่าอันนั้นผมก็พูดไปงั้นแหละ มันแต่มันพูดว่าอะไรไม่รู้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่มันมีการติดต่อกับ เอ่อ กับยานของเรานะฮะ น่าจะมีอยู่ ก็คือแบบไม่รู้มันมีเงื่อนงำอยู่นะฮะ แล้วก็ยานของเราเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่เวลแลนด์นี่แหละ ไอเวลแลนด์นะครับผมเวมันอ่านว่าเวเวเวยุนะฮะ เวยุที่เขาเรียกกันนะฮะ เวยูอะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่ง เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะ เราต้องทำการปิดพลังงานสักครู่นะ เพื่อเรียกร้องความสนใจนะฮะ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อยแล้วเพื่อน good night
Emergency containment protocols activated.
เนี่ย
C N twenty will be released in ten seconds.
เอ่อ โอเค ให้หยุดไอ
Nine,
สัญญาณเตือนภัยนี้นะฮะปิด
eight, seven.
โอ้
Emergency containment protocol aborted.
โอเค เฮ้ย อะไรอะ น่าจะเป็น achievement อ่า มาแล้วฮะ มันมาแล้วครับ เอเลี่ยนนะฮะ อ๋อไม่ใช่เอเลี่ยน เวลแลนด์โอ้โหย อ๋อผิดละผิดข้างลูก S S วู้ บักหำนาย พวกนายนี่บ้าจริงแทนที่จะช่วยกันกำจัดเอเลี่ยน ดันมาทดลองเอเลี่ยนเฉย มัน เอาแบบหืมแย่มากครับ
All right, we're in. These are scientists, not soldiers. If they pull on us, put them down.
สุดยอด เอ่อ โอเค ก็นี่ครับ มันเอาคนมาทดลองครับ ดูดิฮะ โหแย่ว่ะ เหมือนในหนังเลยมันแย่มากครับแล้วเดี๋ยวนะผมขอก็เล่นเกมโทรศัพท์ก่อน <laughs> อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม อ่ะไปต่อเลยกันเนาะ เดี๋ยวทุกคนว่านะฮะ อย่าว่าผมเลยนะจ๊ะ โอเค เฮ้ย เอาเรื่องครับ มันไม่เห็นเรานะฮะ เอส โอโนอะไรวะ เนี่ยดูดูดิครับ พึ่งสดๆเลย โอ้ยิงไม่ตายด้วย โคตรเถื่อนทำไมขอได้เก็บโทรศัพท์ก่อน เอ่อ เอ่อโอเคหนึ่งจึ๊กสองจึ๊กเสร็จแล้ว โอเค ต่อนะครับ ทุกคนยังหายใจอยู่เลยฮะ ไปทางนู้นนะครับ เอ่อ ไปทางไหน ทางนี้แล้วกัน เราต้องหนีไปจากยานนี้ให้ได้ ซึ่งพวก เอ่อ เลสอ่ะเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ไง เอสหัวแตก โอ้วิ่งโคตรไว <laughs> จูดเลย หางจุดตูดไปนู่นเลยฮะ เอส อือหุย sniper โคตรแรง ผมชอบการเปลี่ยนเป็นกระสุนปืน sniper มาก มันน่ารักมากเลยมันฟุ้งฟิ้งโคตรๆนี่ไม่ต้องเข้ามึงอะ ดูดิมันจะเปิดประตูเป็นไหม โอ้นึกว่าเปิดได้เป็น เปิดได้เป็นนี่จบอะ ไม่น่าเกิดเป็นทหารเลย โอเค อันนี้เป็นไอกระสุนเราเต็มแล้วนะ ไป โอ้ทางนี้เหมือน Alien Isolation เลยฮะ เอ่อ Marine อ่านไม่ออกครับ <laughs> ไม่กล้าแปลเว้ย เดี๋ยวแหก วิเต็มเลยอ่ะ
Take them down quick and quiet.
อ่ะ
Don't want any of them reaching the alarm.
มันบอกให้ ทำเงียบๆนะฮะ ทำอะไรไม่รู้เงียบ ผมกดนี่ก่อน
Autopsy report for Doctor
อ่า เอา achievement นะฮะ ไม่มีอะไรมาก
Incubation specialist.
ต้องไปฝั่งนี้นะครับ
Doctor Hale was
โอเค
planted by the
นั่นปืนปะหรืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
a day ago following a
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
breach. After the
อ๋อชุดเกราะปะโถเอ้ยตกใจ
death, I, against the recommendation.
ตอนนี้มันให้เราไปเงียบๆนะฮะ เกมนี้มันไม่มีความเงียบนี่หว่าผมลืมไป ไปเลย ไปเลย อุ้ย เอาเรื่อง มัน execute ได้ปะ execute ได้ อืออืออือเขาเรียกว่าทุบจนตายครับ
Emergency containment protocol
นี่ไงจนได้
C N twenty will be released in ten seconds.
นบ ตรงไหนต่อ
Eight.
ได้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  โอ้
Emergency containment protocol aborted.
เกือบแล้วครับ โอ้ถ้า alert นิดเดียวไม่ได้เลย เออ alert อะไร error alert เออ alert alert พี่มึง alert เนี่ย alert เริ่มหลอน ความหลอนเริ่มครอบงำนะตอนนี้ ดูซิว่ามีอะไร อันนี้ห้องปฐมพยาบาลนะครับ อุ้ยเชี่ยโห จอร์จซาร่าเซลลุ่ม ยังไงวะฮะ เออหลังแทบหัก เออเออเขาเรียกว่ายิงผ่านช่องแคบมะละกาเออหัวแตกไปทีนึงฮะ เออเออหุย ปืนแม่งแรงมากเออดูดิ ปืนโหสุดยอดไฟเอามาเลย ติดประตูติดประตูโอเค เคลียร์เคลียร์ ตอนนี้ไม่อันเลยแล้วฮะโคตรเอาฮะ ระดับ IceSeed แล้วกลัวอะไรใช่ปะล่ะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นแต่ผมจะไปฝั่งนี้นะฮะ ที่นี่เป็นห้องเก็บศพว่ะ อิว อีเอ้ยอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มีอะไรอะ ทำไมทุกอย่างมืดลงอะครับ ดูดิฮะ น่าจะเป็นบั๊กเกมไม่ก็แฝงอะไรบางอย่างอยู่นะฮะซึ่งเอ่อ Easter egg มา <laughs> part ที่แล้วก็แหกไปนะฮะไปดูกันหรือยังอะ เสียงอะไร โอ้โหอย่างเยอะ ไฟโฮฟ โอ้ เอา อุ้ยเชี่ยเจ็บเจ็บ อันตรายมากครับ โอ้โห เอส เจ็บยังผมเกือบตายอ่ะวะหำ อย่ามีใครที่สองบอกให้ ผม เล่นระเบิดไปหน่อยนึงนะฮะขออภัยด้วยดูมันตายเลยครับ โอ้โหโอ้โหตายได้ยอดเยี่ยมมากเพื่อนการถ้าตายนะเอาไปสิบคะแนนเลยว่ะ ผมว่าต้องมีว่ะ เป็นห้องไอ้นั่นอีกแล้วอ่ะ อุ้ยเดี๋ยว มันเอาเอเลี่ยนมาอย่างนี้เลยเหรออุ้ยอุ้ยยังเจ็บเดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้เนี่ยผมไม่ไหวแล้ว เอสหนึ่งตายแล้วเหรอจริงไหมเนี่ยโหตายได้กากดอยมาก เอา หนึ่ง สอง ศพ
Actual, are you picking up any of this? This isn't crossing the line.
โอเค
This is reinventing it.
อ่ะ อุ้ยดูดิมันเอาเอเลี่ยนมาทำอย่างเงี้ยครับ อุ้ย มันเอาเอเลี่ยนมาสตาร์ฟหรืออะไรทดลองอะไรบางอย่างครับ อุ้ย นี่มันเถื่อนนะวะ ดูดิครับแล้วเอเลี่ยนแต่ละตัวนี่แบบหน้าตาไม่เหมือนกันเลยอะดูดิ เอเลี่ยนตัวนี้แปลกๆไงไม่รู้เนาะ ผมขอดูก่อนนะฮะ เฮ้ยถ้ามันออกมาในงานอ้าวออกมาแล้วก็ตัวหนึ่ง ที่ผ่านแล้ว อู้มันเละเป็นขี้เลยฮะ ออกมามันก็ฆ่าทิ้งนะครับผม แปลว่าที่นี่อันตรายมากใครมาทำงานที่นี่แม่งโคตรซวยอะ บอกเลย เยอะๆเลยขนาดนั้นวะ มันอะไรเยอะแยะเนี่ย เนี่ย
Take them down quick and quiet.
อีกแล้วเห รอ
Don't want any of them reaching the alarm.
อ่าโอเค มันไม่อย่าให้มัน alert นะประมาณนี้ อ๋ออ๋อมันกดปุ่มได้อยู่แล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้มี การเคลื่อนไหวอยู่สองจุดนะครับสามจุดด้วยกัน ซึ่งมี engineer มี มีอยู่สองท่านนะครับประจำอนุนก่อน ครับผม เอ้ามันรู้ได้ไงวะ เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะโอ้โหเอ้า
Emergency containment protocols activated. C N twenty will be released in ten.
หำเป็ด เอาดิเอ็งกด เราก็กดเออ
Emergency containment protocol aborted.
โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอดูดิครับ <laughs> เอ็งทำอะไรวะเนี่ยมึงว่างกันหรือไงวะฮะ โอ้โหดูครับดู มาดูกันครับว่าเขาทำอะไรกับเอเลี่ยนนะฮะ มันเอาเอเลี่ยนมาทดลองทุกอย่างอะครับ เพื่อให้รู้ว่าเอเลี่ยนมันทำงานยังไงแล้วก็สามารถควบคุมได้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันจะมีหนังอยู่ นะครับหนังเอเลี่ยนเขาอันนี้จริงเขาจะทำเอเลี่ยนภาคต่อไปจากภาคสี่ครับแต่ว่าเขาล้มเลิกไป เอเลี่ยนภาคสี่สามารถควบคุมได้นะฮะควบคุมเอเลี่ยนได้แม่งโคตรพีคนะฮะแต่ว่าล้มเลิกล้มเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องเสียใจด้วยนะครับ ผมก็อยากดูนะมันถึงมันจะในเรื่องจะแย่บัดซบยังไงผมก็อยากจะดู นะฮะ เอา get to power เอ่อหมดโอเค เอ่อปิดพลังงานนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย แย่มาก โอ้โหเอเลี่ยนเหรอเนี่ย โอ้โหไอตัวนั้นแน่ๆเลยฮะโอ้ตัวแม่งใหญ่มากอะ โอ้โหโคตรเด็กหำอะ บ้าไปแล้ว ถ้าเราปิดเอเลี่ยนนี่นะครับไอตัวนี้เป็นเอเลี่ยนที่พ่นพิษได้นะมันเอาเอเลี่ยนมาขังครับผม เรามาดูกันว่ามีเอเลี่ยนกี่สายพันธุ์นะครับแถวนี้ เนี่ยฮะเอเลี่ยนเอามาขังไว้นี่ครับดูดิ โอ้สุดยอดอะ อันนี้เราได้ดูอย่างเอเลี่ยนได้เต็มอิ่มโอ้นี่แหละที่ฉันต้องการ อ้อฟิน ไอตรงนี้ผมไม่รู้นะเอเลี่ยนตัวอะไรนะครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นโอ้นี่ไง เอเลี่ยนจู่โจมนะครับ สายจู่โจมไม่ใช่ไททันนะเอเลี่ยน นี่ก็เป็นห้องเดียวกัน อุ้ยตัวเนี้ยโคตรน่ากลัวดูดิ เฮ้ยตัวแม่งโคตรใหญ่อะ แล้วมันอยู่นิ่งๆอย่างเหมือนโมเดลเลยดูดิฮะเฮ้ยตัวนี้หน้าเหมือนคนเลยครับ อันนี้เป็นเอเลี่ยนที่ พัฒนามาเหมือนแบบเอ่อออกมาจากคนนะฮะ host host เป็นคนมนุษย์ อันนี้ host เป็นตัวอะไรไม่รู้นะเหมือนแมงสาบเลยยีน่าเกลียดว่ะ แย่อี เหมือนเกาะแมงสาบ ไปรีบปิด power กันเถอะเร็วๆเราต้องเรียกร้องความสนใจนะเพื่อให้พวกเวลแลนด์มัน เดี๋ยว เสียงอะไรมันเยอะแยะวะ พวกเวลแลนด์มันสนใจเรานะครับแล้วก็ เอ่อโอ้โหว้าว สุดแจ่มครับ เอ่อเวลาสนใจเราแล้วก็ให้เพื่อนเราไปเอาเอายานขึ้นนะครับผม น่าจะนะ นี่สัญลักษณ์สไปเดอร์แมนนะซุปแบ็กแมนปะแบ็กแมนเตอร์เดอร์เดอเอา what the f โอ้ shit เอ พี ซี get the cover เอามันชื่อ เอ พี ซี อ่ะเออใช่ว่ะ มันเป็นยานพาหนะเกาะนะฮะ รอรอก่อน go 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 go
Bullets aren't gonna make a dent in that thing! We need to find another way!
วู้ วู้เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว โอนเอาเนี่ยบอกว่าอะไรวะ มีอะไรไหมแถวเนี้ย อะไรมันจะทำว่างไว้ทำแปะอะไร <laughs> โอ้ โอเค go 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 อุ้ยโอ้โหเจ็บเรามาเก็บแค่เก็บเกาะเฉยโอเคไปละวู้ มันถอยหลังไม่ได้ไงวะ เป็นรถที่กาก
Tracking hostiles.
โอเค แม่งมาอีกแล้วบักหำเนี่ย ต้อง cover ไปเรื่อยๆนะฮะ มาอีกแล้วฮะ ก่อนนะก่อนนะ S S S ดาวดาวดาวแล้วดาวแล้วอยากไปเล่นไอ้นี่ละ อะไรวะนะไอ้ Battleground นะฮะ วู้วู้เดี๋ยวเดี๋ยว Battleground นี่ใครซื้อมาคุ้มมาก ไม่ได้อวยนะแต่มันคุ้มจริงนะฮะลองลองซื้อมาเล่นดู เออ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 ได้ข่าวว่าเกม Home Sweet Home มันจะมาแล้วใช่ไหม ผมว่าคุ้มค่าในการเล่นนะเว้ย แต่มันน่ากลัว <laughs> ผมไม่ชอบเกมน่ากลัว เออเอสเออ Home Sweet Home ผมว่าน่าจะซื้อนะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับไอเกมฝีมือคนไทยนะครับผม Home Sweet Home ควรค่าในการเล่น S เอ S S โอเค อุ้ยโอ้โหเจ็บ อ่ะ S S ไอ้นั่นยังยิงอยู่เลยฮะ เดี๋ยวรอมันกระสุนหมดก่อน โอ้โหมาลูกตายปะตายแล้วฮะ โอ้ยมันยิงแบบ <laughs> กระสุนหมดบ้างเถอะอ่ะยังมีครับ อ่ะ โอเค ไปแล้วกูไปแล้ว โอเค โอเคตายครับ มันไม่ตายมันไม่ตายโอ้ย วู้เจ็บเจ็บเหลือเกิน โอ้ โอเนียวโอเนียวเหนื่อยมากบอก ไปไหนอะ ไปนะ เสียงรถมันใกล้มากครับผมไปดีกว่าอุ้ย เอสโอเค อยู่นิ่งๆทีละตัวอยู่นิ่งๆเออล้มไปโอเค ผมต้องขึ้นไปข้างบนก่อน เผื่อจะมีชุดแถวนี้นะโอ้โหไม่ค่อยมีอะไรเลยหำเป็ดเอ้ย กล่องพยาบาลก่อนครับ ผมต้องรีบ เล่นเพราะว่าไอ้นั่นมันจะหมดละ
There's no way around.
ได้ผม
We gotta push it back somehow!
อ่า
Winter! See that crane? If we can drive that back under that payload, we can drop it on that sucker and crush it!
ให้ ขึ้นไปบนเครนเหรอเดี๋ยวอะไรยังไงงงโอ้ยเจ็บ
Good idea!
จริงด้วยขึ้นไปบนเครนนะฮะเพื่อเพื่อทำการ กระทุ้งไอ้นั่น
We need to end this thing.
อ่า
Shoot the fuel tanks around the A P C!
อ่ายิงมันเลย โอ้
Great job! Get to those controls and let's finish this!
ได้ได้ได้โอ้โหเยอะ เยอะ เยอะครับเยอะเยอะ ขอเจ้าเคลียร์ก่อนฮะเราต้องขึ้นไปบนเครนนะเพื่อทำการ เอ่ออุ้ยอุ้ยโอเค ขึ้นน่าน่าทำการทับไอ้เจ้ารถอะไร A A A B B C A B C A B C เอ้า <laughs> ใครบอกว่าผมเก่งนี่แบบถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ <laughs> ยืนไปยืนแลกกับแม่งอะโอ้แล้วไม่ยิงหัวเรากระจุยกระจายเลยฮะเอาใหม่ใหม่ อ่ะเมื่อกี้อ่อยๆเขาหน่อย อืม เออ โหหลับเลยเมื่อกี้ล่วงเออเออ เออเออ อึดจังวะ โอเคเฮ้ยเสียงรถ เสียงรถโคตรมาครับเสียงรถโคตรมาเอส เอส เอส ใครก็ได้เปลี่ยน dot ดิแม่ง dot แม่งงงงวยมากเลยไม่ไหวไม่ไหว
There's no way around. We gotta push it back somehow!
อ่า
Winner! See that crane?
คือเราต้องเข้าไปข้างในให้ได้ครับแต่ว่ามี
Back under that payload, we can drop it on that sucker and crush it!
รถถังอ่ะ มันอยู่เราต้องทำลาย รถถังก่อน
Good idea!
A P C โอเค โอ้ shit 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 shit
We need to end this thing!
อ่ะไปเลย ยิงเร็ว
Shoot the fuel tanks around the A P C!
ไปดิมึงจะพูดทำไมมึงชุบไปเลยไป ว้าวเรียบร้อยฮะ ระเบิดตุ้มตั้ม
Get to those controls and let's finish this!
ได้ได้แป๊บนึง โอ้โหแม่งยิงโคตรแม่นแล้วแม่งยิงโคตรแม่นเลย ทำไมพวกนี้มันยิงแม่นจังวะ เนี่ยสมกับเป็นทหารครับต้องยิงแม่นอย่างนี้ฮะ ไม่ใช่พวก พวกโง่ๆวิ่งมาแบบกากๆนะฮะ มันก็โง่บ้างอะแต่ว่าก็โอเคอะ เอ้ยพี่แน่นพี่แน่น จิบผ่านละเดี๋ยวก่อนนะฮะ พี่แน่นมาอย่างนี้ต้อง อุ้ย ยิง ผมไม่ชอบแบบนี้เลยเดี๋ยวก่อนนะขอเปลี่ยนปืนก่อนมีเวลามาช้อปปิ้งเปลี่ยนด้วยนะ นี่ แต่งมาเยอะบนเนี้ยตู้แต่งมาเยอะโว้ย เฮีย น่าจะเข้าได้ละ โอ้โห โอเค นี่ไง ไม่ต้องขึ้นนี่หว่าเราสามารถแฮกได้เลยเหรอ อุ้ยโธ่เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องครับดูนะครับแล้วรถถังอยู่ตรงนั้นแหละนะไปไหนไม่ได้นะฮะดู ค่อยๆไปลึกๆค่อยๆไปลึกๆไอ้ข้างในไม่รู้ข้างในไม่แบบไม่เห็นอะไรเลยนะฮะแล้วก็โอ้โห What the fuck แค่นี้อ่ะ เพื่ออะไรวะเนี่ย บางทีมันก็ฟุ้งฟิ้งกันไป <laughs> นะฮะเหมือนเกมนี้มันสร้างไม่จบจริงอะถ้าเป็นเกมนี้มันสร้างเสร็จผมว่าเป็นเกมที่มันเกมหนึ่งเลยนะเว้ยเอาแบบเอากราฟิกของไอ Isolation มา พัฒนาต่อเป็นเกมที่เอ่อไอเนี่ยภาคต่อนะครับ โหไม่เป็นเกมที่มันมาโอ้โห ได้เลย อะไรอะนั่นมันอะไรน้อยหนา <laughs> ไอ้ฮัมเป็ด เออ อย่างนี้ก็ได้แล้วแบบเป็นปืนใหญ่ที่กากดอยมาก <laughs> พิชู <laughs> เออว่ะแม่งพีกว่า ผมเริ่มชอบไปแล้วมันมันเป็นบางทีมันก็เป็นมุกตลกที่ดีนะครับ ถ้าคุณไม่เครียดกับเกม แบบไม่ไม่แบบ perfect มากเกินไปแบบเล่นๆแบบเฮฮาปาร์ตี้นะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ นะครับการ bug ของเกมจะเป็นเรื่องที่ตลกมาก และมันเป็นสีสันในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราต้องเขาเรียกว่ามองโลกในแง่ดีโคตรๆนะครับผม อ่า เป็นสิ่งที่ดีลูก นะลูก ผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอนะ แต่ว่าก็บางทีก็ตายในความแง่ดีเหมือนกันนะครับ มันอันตราย เหมือนดาบสองคนทุยเหมือนดาบสองคมครับ ระวังให้ดีนะจ๊ะ เหมือนไม่ได้กาวเงี้ย แม่งยิงเรา ใครก็ไม่รู้มายิงผมเงี้ย มันก็ช่วยผมใช่ไหม เออแบบปาร์ตี้เดียวกัน พอมันช่วยปุ๊บอ่ะผมก็เอาไงดีวะ ยิงแม่งต่อ มันล้มปุ๊บ ผมก็ช่วยมัน นึกว่าแบบ ไอเขาเรียกว่าไง หนึ่งหนึ่งไง เออ เราจะได้ไม่มีอะไรค้างต่อกัน เสร็จแล้วมันก็ยิงผมตายทั้งทั้งคู่เลยนะฮะ เพื่อนผมอีกคนหนึ่งด้วย อีกต่อไปนี่แบบ อุ้ยนี่โดนัท อ่า ไม่ใช่ว่ะ มันไม่มีนี่ว่ะ Easter egg ผมลืม <laughs> ผมลืมไปแล้วจริงๆ เอาไปต่อ แมงมาแกะ หำเป็ด อยู่ไหนอะข้างในห้องนี้เหรอ ห้องพลังงานชัวร์ครับ ของจริงเลย อย่างงี้ อ่า จบแค่นี้ดีไหม โอ้เนี่ยจบแค่นี้พอเลยเนาะยี่สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวว่าเดี๋ยวได้มันเต็มนะครับ ผมห่วงแค่ได้เต็มไม่เฉย อย่างอื่นผมไม่ห่วงเลยนะฮะ โอเค ผมว่าจบแค่นี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า part หน้าจะเป็นยังไงนะครับผม อ่า ว่าเขาจะปิดพลังงานยังไงเอ่ยนะฮะ โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอกับอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ เย้